สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูบ้านน้อยในป่าใหญ่นะครับใช้วัสดุพื้นผนังหลังคากันร้อนปิงปองทั้งหลังเลยนะครับแนะนำให้รู้จักท่านเจ้าของบ้านคุณประจวบ
ครับผมประจวบสิทธิ์สูงเนินครับ
เสสูงเนิน
ครับ
แหมนามสกุลอย่างกับนักมวยเลยนะ
ครับผม
เคยเป็นนักมวยมาก่อนครับเมื่อก่อนครับเนี่ย
ไม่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 ครับไม่ครับ
อ๋อ
ครับ มีแต่ชกใต้เข็มขัด
เรื่องเขาใช่ไหม <laughs> ฮะก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมว่าบ้านหลังเนี้ยนะฮะ กว้าง4ลึก8ใช้งบประมาณไปทั้งหมด 230,000 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ตารางเมตรหนึ่งประมาณ 7,000 บาทเอง2ชั้นด้วยนะครับ เห็นว่า วัสดุที่เขาใช้เนี่ยนะครับหลังคาเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เป็นโฟม EPS แน่น1ปอนด์ อันนี้เป็นผนังรอนลูกฟูกเนี่ยเล็กๆเนี่ย เป็นผนังนะครับ เป็นเมทัลชีท 0.35 ฝั่งนี้ก็เป็น 0.35 ไม่ย่อยไม่ยุบแน่น1ปอนด์ไม่ลามไฟและปลวกไม่กิน นะครับ แรงรับ เป็นพื้นเนี่ย2 เมตรคานห่าง2 เมตรเนี่ย รับได้600 กิโล ส่วนหลังคา ที่เห็นเนี่ยนะฮะไม่มีฝ้าเนี่ย ยาว4 เมตรกว้าง4 เมตรเนี่ยคานตัวหนึ่งเนี่ย รับ น้ำหนักได้ 300-400 กิโล สามารถยื่นเป็นกันสาดยื่นออกไปข้างนอกเนี่ยได้1 เมตรโดยไม่ต้องมีเหล็ก แล้วข้อสำคัญท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าใช้เหล็กไม่กี่เส้น 230,000 เนี่ย คิดหักค่าเหล็กออกไปแล้วเนี่ย ค่าเหล็กหมดไปเท่าไหร่พี่จวบ
18,000
หมดไป 18,000 เองค่าเหล็กทั้งหมดเลยทั้งหลังเลยเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
เข้าใจนะครับอันนี้ วัสดุที่เรามาใช้ แล้วก็อีกข้อหนึ่ง ทำไมต้องขึ้นรูปเป็นลอนให้สังเกตตรงเนี้ย ร่องระบายอากาศ เพื่อที่จะ ให้อากาศมันไหลผ่านได้ตลอด เวลาเขาเจออากาศร้อนอากาศเย็นเขาจะได้มีเครื่องอะไรฮะมียืดมีหยุ่นได้จะได้ไม่แตกไม่ร้าวหรือไม่หลุดในภายภาคหน้าอีก5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีนะครับ เหตุผล ประกอบอีกเรื่องหนึ่ง เสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ ถ้าไม่ตรงตามทฤษฎีที่ผมพูดเนี่ยเขาทำไมถึงไม่ทำเป็น คล้ายๆหม้อหุงข้าวไปซะต้องทำเป็นซี่ๆทำไมไอ้ที่เขาทำเป็นซี่ๆเนี่ยเหตุผลเพราะว่า ต้องการระบายอากาศระบายความร้อน หลังคาผนังพื้นปิงปองก็เหมือนกันเวลาแดดส่องข้างบนด้านข้าง เขามีร่องระบายอากาศ ให้ไหลผ่านได้ ถึงเย็นถึงแข็ง ถึงแรง นะครับแล้วก็ฝ้าเนี่ยให้มองขึ้นไปข้างบนนะฮะ ว่าทำไมถึง ต้องเย็บติดกัน เพราะว่ารอยต่อของฝ้าเนี่ย มันจะมาประสานกันอย่างเงี้ย ประมาณ1 ลอน แล้วก็เอารีเวทเย็บติดกัน เพื่อให้ แผ่นฝ้าข้างล่างเนี่ย เป็นสเตย์ในตัว จะได้แข็งเวลาลมพัดมากระโชก มันจะได้ไม่โยกไม่ย้วย ไม่ตกท้องช้าง ด้วย และข้อสำคัญนะครับ ถ้าเราไปตีฝ้าอีกเนี่ย ฝ้าเนี่ยจะเป็นที่กักเก็บฝุ่นข้างบน นะฮะฝุ่นเนี่ยนะครับ อยู่ไป2 ปี3 ปี4 ปี5 ปี10 ปีเนี่ย ถ้าลองสังเกตดูบ้านไหนที่มีฝ้านะครับ ลองเอามือเอื้อมขึ้นไป คุยดู รูปดูว่ามีฝุ่นติดมือเรามาหนาแค่ไหน ไอ้ฝุ่นตัวนั้นนั่นแหละครับว่ามันจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้ เพราะเราเข้าไปอยู่ในห้อง ในบ้านเนี่ย ฝุ่นมันจะค่อยๆปลิวลงมาดูดลงมานะจากอากาศที่มันหมุนเวียนอยู่ทั่วไปนี่แหละ นะครับในข้อดีของปิงปอง ข้อที่2งู จิ้งจกตุ๊กแกก็ไม่ต้องขึ้นไปวิ่งอยู่บนฝ้าทั่วไปจะไม่พี่จวบ
ถูกต้องครับ
บ้านพี่จวบที่อยู่โคราชอ่ะเป็นไงบนฝ้า
มีแต่ฝุ่น
มีแต่ฝุ่น
เพราะว่าต้องทำฝ้า
ต้องทำฝ้า
ครับ
แล้วก็แหงนขึ้นไปเนี่ยจากฝ้าขึ้นไปเห็นเหล็กเป็นถั่วงอกเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ของปิงปองไม่จำเป็นต้องไปใช้เหล็กใหญ่ๆไม่ต้องเป็นต้องไป เทปูนใหญ่ๆนะฮะ บ้านปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปองคาพยพขนาดนั้นแล้วว่างั้นเถอะ นะครับ เนี่ยใช้โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดโครงสร้างของเป็นเหล็กเนี่ยมันมีข้อดียังไงรู้ไหมครับ โอกาสหน้าเกิดพี่จวบ ไม่พอใจ จะย้ายบ้านหลังนี้ไปไว้ติดถนน
ครับ
หรือประกอบ เอาไปติดตั้งใหม่ได้โดยที่ไม่เสียของนะพี่จวบนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหว ถ้าเป็นก่ออิฐฉาบปูน แผ่นดินไหวบ่อย ข่าวออกเรื่อยๆตอนนี้นะครับ ผนังก่ออิฐเนี่ยไม่ต้องอะไรมากนะครับแค่ก้อนอิฐบล็อกแค่เนี้ย หักแตกหล่นลงมาทับเราเนี่ยเราก็น็อกตายแล้ว แต่ไอเนี่ย ของปิงปองเนี่ย
ปั้ง
มันไม่สามารถหล่น หรือแตก เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาทับหัวเราตาย มันปลอดภัยปลวกก็ไม่กินสนิมก็ไม่กิน ว่างั้นเถอะ แล้วก็ เรื่องของข้างนอกเนี่ย ไม่ต้องไปตีฝ้าเห็นไหมพี่จวบ
ครับ
มันเป็นฝ้าในตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย
อ่า
แล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันยื่นออกตั้ง1 เมตร
ใช่ครับ
อีตอนขึ้นไปมุงเนี่ย เขาก็นั่งอยู่บนเนี้ยเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไร
ครับ
นะใช่ไหมพี่จวบ
ใช่
แล้วก็ข้างล่าง พื้น เนี่ยห่าง2 เมตร
อ่า ไม่มียุบ
ขึ้นไปเดิน
ครับ
ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนอนได้ห่าง2 เมตรก็ไม่เปลืองเหล็กโครงสร้างเห็นไหมฮะ
ครับ
โอ้โห ปลูกบ้านหลัง ต้องไปเทคานใหญ่ๆ เทเสาโตๆ ทำไมต้องไปคิดกันอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมเลิกคิดสักทีได้ไหมนะฮะงบประมาณกว่าจะได้บ้านมาแต่ละหลังเนี่ยกว่าจะเก็บเงินได้ ก็ใช้เวลาเป็นหลายปีกว่าจะเก็บเงินได้มาปลูก นะฮะทุกคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเองทั้งสิ้นแต่ผมก็อยากจะแนะนำเรื่องวิธีคิดวิธีการสร้างบ้านแปลงเมืองสมัยใหม่แบบเนี้ย เย็นประหยัดประโยชน์ นกหนูไม่มาอยู่ร่วมกับเราและข้อสำคัญเนี่ยอย่างโครงสร้างแบบเนี้ย เนี่ย คุณว่านกมันจะมาเกาะไหมน่ะ
อ่า
นกไม่เกาะเพราะมันไม่มีที่จะเกาะ ถูกไหมฮะ นกพิราบเนี่ยเคยมาเกาะไหมตั้งแต่สร้างบ้านมาเนี่ย
ไม่มีนกกระจอกก็ไม่มี
นกกระจอกก็ไม่มีเพราะมันไม่มีที่จะให้มันเกาะ
ใช่
ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่นกทุกวิ่งจกทุกแก
จิ้งจกตัวเล็กก็เข้าไม่ได้
ก็ เข้าไม่ได้มันไม่มีที่จะเข้าเนี่ยนั่น แล้วข้อสำคัญเนี่ยวิธีสั่งซื้อเนี่ยนะ โทรมา เขียนมาเลยจะเอาสูงต่ำดำเตี้ยแบบเนี้ยยังไงส่งไปให้พนักงานเขาประเมินราคาให้ก่อน ไม่ต้องไปถามเยอะถามเยอะแล้วปวดหัว เพราะว่าเวลาวันๆก็ไม่มีเวลาจะตอบคำถาม 3-4 สายยังไม่พอรับสายเลยบางทีพนักงานมันก็ไม่มีเวลากินข้าวมัน ถ้าพร้อมอยากจะสร้างก็วาดรูปมา วาดรูปมาเสร็จก็ส่งเข้าไปนะคิดในฉันทีเนี่ยฉันจะเตรียมงบไปแล้ว แต่ยังไงมันก็ถูกกว่าไปทำบ้านปูน จะถูกกว่าประมาณ 30-40% แน่ๆไม่ต้องห่วงเนี่ยอย่างหลังเนี่ย
ครับ
230,000 8 4เนี่ยลึกไปเนี่ย8 เมตร กว้าง4 8 4 32 32 ตารางเมตรก็32 ตารางเมตรไปหาร 230,000ก็เหลืออยู่ 7,000 กว่าบาทต่อตารางเมตร ได้2ชั้นเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นปูนเป็นไง ก็8 4 32เอา13 32 ตารางเมตรไปคูณ 12,000 15,000เนี่ยประหยัดไปตั้งตารางเมตรตั้ง 4,000 ก็คิดเอาเองว่าจะอยู่แบบไหน แต่อยู่แบบนั้นต้องไปตีนั่นตีนี่นกก็มาอยู่ร่วมกับเรา
อืม
งู น้องเห่าน้องอางน้องตุ๊กแกก็มาร้องแอ๊กแอ๊กอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะสังเกตดูสินะใช่ไหมแล้วเป็นยังไม่พอฝุ่นเด็กเล็กก็จะได้ไม่เป็นภูมิแพ้เพราะมันไม่มีฝุ่นไม่มีฝ้า ไม่เอาเหรอ คิดใหม่ มีที่เดียว มีบริษัทเดียวที่ผลิตได้ เนี่ย จีนฝรั่งมังค่าเนี่ยพนมเปญกัวลาลัมเปอร์เนี่ยพม่า ฝรั่งมันบินมาดูกัน ไม่บ้านมันมีไหมมีมันบอกว่ามีเหมือนกันแต่ต้องวางแปรห่างเนี่ย1 เมตร1 เมตร1 เมตรรวยเป็นเจ้าของโรงเหล็กหรือไงถึงจะต้องไปซื้อเหล็กมาเป็นคันรถคันรถอ่ะกว่าจะสร้างกับบ้านได้หนึ่งหลังนะ เนี่ยพาทำประโยชน์ประหยัดอย่างเงี้ยไม่เอา คิดมาก คิดทำไมเนี่ยพาทำเนี่ย ส่งไปทั่วประเทศเขตสยามเนี่ยบางทีส่งไปถึงกัวลาลัมเปอร์อย่างเงี้ยส่งไปจนถึงพนมเปญอย่างเงี้ย ส่งไปถึงเวียงจันทร์อย่างเงี้ย เขาไม่เห็นมาต่อเลยนะค่าขนส่งแพง บางคนบอกว่าทำไมไม่มาเปิดสาขาที่ข้างบ้านฉันเลย เอางั้นดีว่าไปเปิดหน้าบ้านกันเลยดีไหม
อืม
ง่ายดี แม่ ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน
ครับไปเชิญเชิญครับเชิญครับ
ประจวบแกพาข้าขึ้นไป
ครับครับเชิญครับไม่ต้องถอดเท้านะครับเชิญมาเลยครับ เชิญครับยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับ
เนี่ยเสร็จแล้วพวกเขาปูกระเบื้อง
ครับ
เนี่ยเขาปูอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวมาดูเนี่ยเขาเว้นช่องว่างให้เราดูไว้แผ่นหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
เพราะว่าเพิ่ง
เนี่ยแล้วเขาเอาปูกระเบื้องทับ
ครับ
เนี่ย เนี่ยมาดูเนี่ย เขาลดระดับจากพื้นข้างในบ้านเนี่ยมาถึงเนี่ย10 เซนเนี่ย แล้วเขาก็เอากระเบื้องยาง PVC มาปูทับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นภายในเนี่ยกว้าง4 คูณ 4มีห้องน้ำในตัวเนี่ยก็พออยู่แล้วพอเพียง
ครับ
ไปสร้างใหญ่โตโอทั่งอะไรนักหนาเวลาจะทำความสะอาดก็จะไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีคาน ขวาง
ครับ
เนี่ยมันเก็บเรียบหมดเนี่ย จากเนี้ยมาเนี่ย4 เมตรเห็นไหมเวลาคนงานที่จวบขึ้นไปดูขึ้นไปมุงเป็นไง
สบายครับแข็งแรง
มัน เดินมุงเลย
ครับแข็งแรง
ไม่ต้องกลัวช่างตกลงมาตายอีก
ครับเป็นฝ้าในตัว
มันเป็นฝ้าในตัวทำไมต้องไปตีฝ้าอีกล่ะทำไมต้องตี
ครับ
ปิงปองพาทำเนี่ย ให้เป็นฝ้าอย่างเงี้ยก็เป็นฝ้าไปเลยไม่ต้องไปฝุ่นมาตกค้างอีกให้ระเหยใส่ลงไปให้เด็กมันเป็นภูมิแพ้อีกทำไม เนี่ย แล้วก็ ตรงเนี้ยก็เป็นคิ้วไปในตัวตรงนี้ก็เป็นบัวไปในตัวไม่ต้องไปซื้อคิ้วมาติดอีกเนี่ย
อ่า ใช่ครับ ถูกเลยครับใช่
เห็นไหมพี่จวบเนี่ยพาทำเนี่ยแกเนี่ย
ครับสุดยอดเลยครับ
เนี่ย
ครับแถมแข็งแรงด้วย ความแข็งแรงดูครับ เนี่ยดูดูครับ
คิดใหม่
ฮะช่างยังชอบเลยว่าแข็งแรงขนาดนี้ไม่ต้องกลัวคนช่างนะ
โอ้โห บางหลังจะสร้างบ้านแต่ละทีนี่ใช้งบกันเป็นล้าน
เออ ครับ
ต้องเทคานใหญ่ๆเททำไมเอาช้างขึ้นมาเลี้ยงเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
เอาช้างขึ้นมานอนด้วยเหรอ ผมถามแค่เนี้ย
ครับ อืม
อย่างเงี้ยเอางบที่เหลือไปซื้อตู้เย็นเข้าบ้านซื้อโต๊ะซื้อเตียงเข้าบ้านไม่ดีเหรอ
ใช่ ครับ
นี่แค่อยู่
ประหยัด ประหยัดค่าแรงด้วย เออประหยัดค่าแรงอย่างเยอะเลย
ค่าแรงก็ไม่ต้องไปจ้างโอ้โหดีได้ช่างค่าแรงวันละ700-800เป็นช่างอ่ะ
ครับ ครับแป๊บเดียวก็เสร็จ
มันแพง แล้วพ่อเปิดก็ทำเองด้วยนี่พี่บอกว่าช่วยช่างทำด้วยใช่ไหม
ก็ช่วยด้วยมีแต่พี่น้องกันทำ ครับ
อ๋อนี่มาดูนี่ ทำธรณีประตู
อ่า ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดียังเราเก็บงานอยู่ครับ
เดี๋ยวก็เวลาปูพื้นปิงปองก็ปูระดับเดียวกันไปเลยแต่ก็มา
อ่า
ปูกระเบื้อง
ครับ
ปูกระเบื้องเสร็จปุ๊บเขาก็เอาอลูมิเนียมไปทำเป็นธรณีประตู
อ่า
น้ำมันก็ไม่ไหลออกไปข้างนอกแล้ว
ใช่
ไม่ต้องไปลดระดับนู่นลดระดับนี่นะไม่ต้องลด
อ่า
อันนี้ก็ติดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้ว่าติดมันหนังไม่ได้เนี่ยติดได้หมด
โอ้แข็งแรงอยู่
เนี่ยเครื่องน้ำเครื่อง ทำน้ำอุ่นน้ำอุ่นเนี่ย
ครับ
ชักโครกเนี่ย ประตูก็ปิดได้เนี่ย สงสารคนที่มีรายได้น้อยนะไม่ใช่หรอกเก็บเงินกว่าจะอยากจะมีบ้านเขาสักทีนึงก็
อืม
หนัก องค์คาอยู่เทคานหนักๆใส่ปูนเยอะๆยังไม่พอเข็มอีก
ใช่ ใช่
ลามไปที่ฐานรากอีก อย่างนี้ตอกเข็มไหมเนี่ย
ไม่ต้องตอก
ไม่ต้องตอก
ครับไม่ต้องตอก
เนี่ยฝากไว้ท่านผู้ชมอย่าลืมของแท้
สบาย
ต้องมีที่สีคิ้วที่เดียว บอกว่ามีตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ของปิงปอง
อ่า
ถ้าของแท้เนี่ยจะต้องวางคานห่างได้4
ครับ
เมตร ถ้าเป็นติดเป็นเนี่ยได้ถึง6 เมตร
อืม
จะเล่าให้ฟัง
ครับ มีที่เดียวที่ปิงปองที่สีคิ้วนะครับเชิญนะครับ
คิด ที่เดียว
ครับแล้วก็ใครอยากจะมาดูที่นี่ก็เชิญนะครับ
บอกว่าเขาจะมาดูของจริงพี่
ไม่ต้อง ครับ
บอกแกหน่อยสิชาวบ้านอ่ะ
ถ้าใครอยากจะมาชมมาดูที่บ้านนะครับก็มาได้เลยนะครับ ครับให้การแนะนำทุกอย่างนะครับ
อยู่ตรงข้ามไหนเนี่ย
อยู่ตรงเลย ค่ายทหารพรานมานิดเดียว
เลยค่ายทหารพรานปักธงชัย
ครับมานิดเดียว1 กิโลซ้ายมือบ้านป่าใหญ่บ้านป่าใหญ่
อยู่ซ้ายมือตรงข้าม บ้านป่าใหญ่
บ้านบะใหญ่
ป่าใหญ่
ลาดติดลาดติดลาบอุดมทรัพย์
ติดร้านลาบอุดมทรัพย์
ครับ
นั่นแหละ ถึงเลย เนี่ยผมชอบอีตรงเอียงหน่อยๆนะพี่จวบ
อ่า
เนาะ
เสา มีเป็นมิติใหม่
เอียงนิดๆแม่สวย
ครับ
เราไม่ต้องไป ตั้งตรงเนาะ
ใช่
มันได้มุมมันได้ทำให้แลดูกว้าง
มันดูกว้างขึ้น
ทำให้บ้านกว้าง
ครับให้
สร้างให้แม่ทำ
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชม อย่าลืมผู้มีพระคุณที่เขาเลี้ยงเรามา แต่อ่อนต่อออดกว่าจะโตเป็นอายุ60แล้ว แม่ก็ยังอยู่แล้ว6 80 90แล้วแม่น่ะ
ครับ
พี่จวบก็เลยมาปลูกบ้านให้แม่เขาอยู่
ครับ
เห็นแม่แกเนี่ยเวลาแดดออกทีไรเนี่ย ลิ้นห้อย แกร้อนแก
อ่า
ไปดูที่โรงงานเสร็จโอ้นี้ไปสร้างให้แม่อยู่มั่งดีกว่าจะได้เย็นๆเป็นอานิสงส์
ครับ
เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเสียแล้วค่อยไปสร้างบ้านเป็นบ้านกระดาษให้เขาแล้วเผาไปให้เขาอย่างนั้น
อ่า
เขาไม่ได้อยู่จริง เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่จริงโอ้โหสุดยอดพี่จวบเนี่ย
ครับ
เป็นคนไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่
ครับ
ผมสาธุพี่จวบ
ครับ
เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคิดเนี่ย แหมตัวเองก็อยู่บ้านหรูๆดีๆในกรุงเทพแต่บ้านนอกเนี่ยให้แม่อยู่บ้านสังกะสี
อ่า
แล้วเวลาแดดออกเนี่ยแกไปอาศัยต้นมะม่วงอย่างเงี้ย ถูกไหม เผื่อให้แกจะได้พาพวกมาเล่นดำมงดำมี่เย็นๆ <laughs> ใช่ไหมตามภาษาคนแก่นะ
ครับ ครับแต่รับรองไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่อง
ฝนตกเนี่ยเงียบกิ๊บไม่มีเสียง
ปลวกก็ไม่กินนั่นน่ะ
ปลวกรับรองเลยปลวกไม่มี เพราะเป็นโฟมฮะ อัด อย่างดี
มันเป็นโฟม EPS แน่น 1 ปอนด์ปลวกไม่กินไม่ลามไฟ
ครับ ครับ
ข้อสำคัญเนี่ยมีเจ้าเดียวย้ำเลย
ครับ
ถ้าส่งมาจากที่อื่นเนี่ยบอกไม่ใช่ แต่ถ้าส่งมาจากไหนสีคิ้วใช่
ใช่
ใช่ของผมนะ
ใช่